สวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนคร Official นะวันนี้ผมนั่งอยู่กับอดีตนักโทษสาวสวย น้องโซเฟียสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละฮะ โซเฟียเนี่ยเป็นชื่อตั้งแต่แรกเลยไหม
ตั้งแต่แรกค่ะ แต่มีชื่อไทยเป็นอีกชื่อหนึ่งพอดีว่าคลอดที่ไทย พ่อจะเป็นพม่าไทย
อ๋อ
อ่าพี่สาวคลอดที่นู่นก็เลยได้ชื่ออิสลามก่อน
อ๋อ
หนูเพิ่งมาเปลี่ยนตอนโต
ตอนโต
แต่ชื่อโซเฟียนั้นแต่แรกเกิด
ตั้งแต่แรกเกิดเลย
อ่า แต่ชื่อจริงมาเปลี่ยนตอนโต
เอาละฮะน้องโซเฟียเนี่ยติดคุกมาทั้งหมดกี่ครั้ง
ครั้งเดียวค่ะ แต่เป็นหลายคดี
ครั้งเดียวหลายคดีไปติดที่เรือนจำไหนบ้าง
นครสวรรค์แล้วก็กำแพงเพชรค่ะ
สองที่
ค่ะ
ติดประมาณกี่ปีได้ที่อยู่
สี่ปีสามเดือน
สี่ปีสามเดือนนะครับเอาละก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องเรือนจำนะฮะถามก่อนชีวิตวัยเด็กเนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ ก็เป็นเด็กนักเรียนหอที่พ่อแม่อยู่ต่างประเทศ
อืม
อ่า แล้วเราก็มา เหมือนเราเกไปช่วงนึงแล้วก็ไปมีน้อง มีน้องเสร็จปุ๊บที่บ้านไม่ให้เรียน แต่เราดันทุรันจะเรียนก็หนีออกจากบ้านมาเรียนจนจบปตรี
ขออนุญาตนะช่วงที่มีน้องเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
สิบห้าสิบหก
อ่าสิบห้าสิบหกมสามมสี่อ่า
อ่าตอนนั้นหนูอยู่ปวชปีหนึ่ง
อ้าวปชปีหนึ่งอ่าเสร็จแล้วก็หนีออกจากบ้านมาเรียน
อ่ามาเรียน แต่ก็เอาจนจบนะพี่ ปีสุดท้ายแหละใกล้จบ
อืม
แล้วก็ไปได้แฟนคนที่ไปติดด้วยกัน
อ่ะเรียนจบอะไรอ่ะ
ปริญญาตรีจ้ะ
จบปริญญาตรีนะฮะน้องโซเฟียเรียนจบปริญญาตรีสาขา
ภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษขอสักนิด
เอาประมาณไหนคะ
อ่าแบบชวนกินข้าวอะไรเงี้ยเอา
Okay, good afternoon everyone. My name is Sophia. You can call me Sophia.
โอ้โห นี่
Nice to meet you everyone.
เรียนจบปริญญาตรีนะครับเสร็จแล้วจับพลัดจับผลูยังไงไป
ก็ตอนนั้นหนูก็ช่วงเรียนเนาะหนูก็ส่งตัวเองเรียนก็ต้องทำงานกลางคืนด้วย แล้ววันหนึ่งก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งมาติดเรา แต่เพื่อนเราก็บอกอุ้ยเขาทำเงินกู้มีเงินเขาก็แบบเช้ามาเนี่ยเอาเงินวางหัวนอนเราเลย จ่ายเป็นอาทิตย์อาทิตย์
อืม
ถึงเวลาจ่ายค่ารถเรามีรถยนต์ไปเรียนเนาะอ่าจ่ายจ่ายค่ารถ
เออ
ถึงเวลาค่าเทอมมาแปดพันเก้าพันหมื่นนึงวางไว้เลยเราก็เลยตัดสินใจคบ
อ่า
อ่าคบไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเขามาต้องไปติดที่ลพบุรีเราก็เลยมารู้ว่าเขาทำขายยา
อ๋อคือระหว่างอยู่ด้วยกันกี่ปี
ปีก็กว่าสองปีประมาณ
คือดูไม่ออกเลยว่าเขาค้า
อุ้ยหนูก็เที่ยวกระจายให้เงินไงแล้วเราก็แบบอุ้ยเราทำงานคือเราติดเหล้าเรากินเที่ยวไปเรียนแบบสบายอะไรเงี้ยมีเงินใช้มีทองใส่
อ่าเราไม่สนเพราะตอนนี้ อ่าเราเราต้องการแค่นั้นชั่วโมงนั้นมันมันมันแค่นั้นอยู่แล้วอ่า
ไม่สนแล้วเออไม่สนไม่สนใจอะไรแล้ว อ่าแล้ววันหนึ่งเรียนจบแต่ยังไม่ได้รับเนาะช่วงเรารับปริญญาเขาก็ไปติดที่ลพบุรี
อืม
ก็เลยมารู้แล้วครั้งแรกที่จับยานี่ร้องไห้
หมายถึงว่าตัวผู้ชายเนี่ยไปถูกจับเข้าเรือนจำลพบุรี
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วยังไงต่อแล้ว
เขาติดหน่อยเดียวติดสี่เดือนแต่ตอนนั้นอะคือเราต้องเราต้องเดินต่อเพื่อที่ว่าเราจะได้มีเงินอะส่งแฟนเรา
อ๋อเข้าใจละคือแฟนเนี่ยพอไปติดปึ้งเนี่ยความมันแตกความมันแตกเสร็จเราก็ต้องต่อยอดคือมาขายแทนมัน
ใช่ ใช่เอา มีข้อคงข้อความเอ๊ะน้องส่งกี่โมงโอนตังให้แล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าต้องไปเอายาที่ตรงนี้ตรงนี้ทุกคนรู้หมดแล้วว่าแฟนเราโดนจับ
เออ
อ่าเจ้าของยาก็แบบ
เฮ้ย
น้องมาเอาไหมนู่นนี่นั่นราคาเท่านี้นะอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคเอาพี่อะไรเงี้ยก็เลยไปไปรับมาตอนแรกไม่รับตอนแรกกลัวจ้างเขาไป ทีนี้เขาเห็นเราแบบเป็นเด็กไง
อืม
เหมือนจะโกง หนูบอกพี่ถ้าพี่พูดแบบนี้ถ้าพี่บอกว่าพี่หายาไม่เจอหนูไปเองเจอเจอมาให้แล้วปุ๊บมือสั่นแล้วต้องไปส่ง
อ่า ตอนรับแรกครั้งแรกก้อนแรกเยอะไหม
ห้าถุงเองมั้งพี่คือเหมือนกระจายกระจายแค่ห้าถุง
โอ้ห้าถุง ห้าถุงนี่ก็เยอะนะสำหรับครั้งแรกอะ
ห้าถุงแล้วหนูก็แบบ
แป๊บนึงนะห้าถุงก็หนึ่งพันเมตรนะฮะ
อ่าแล้วทีนี้เอาถุงนึงเนี่ยต้องไปส่งไกลไปแล้วก็ร้องไห้ด้วยถือมือเดียวไปส่ง
ไปส่งเองเลย
ใช่ขับรถเก๋งไปคนเดียวร้องไห้ด้วยไม่บอกใครด้วยไป
อืม
วัดดวงเลยเอาไปให้เขาที่บ้าน
อ่า อ่า
รอด
รอด
ขายยามาไม่เคยโดนจับโดนจับครั้งเดียวเนี่ยติดเลยยาว
อ่ะแต่เนี้ยพอเข้าสู่กระบวนการการค้าเองฮะ จำได้ไหมระยะเวลาในการค้าเนี่ยมันนานพอประมาณเท่าไหร่
ๆโอ้โหพี่ก็สามสี่ปีได้อยู่
โอ้สามสี่ปีนี้ก็ค้าใหญ่จนถึงมีเงินเลยไหม
โอ้โหพี่สองเดือนออกฟอร์จูเนอร์เลย
ก็คือใช้เงินแบบสมัยก่อนเนี่ยโหยาว
โอ้โหซื้อทองอาทิตย์ละบาทแต่ก่อนนะเนาะ peak ๆเลยก็วันละบาทอะไรเงี้ยซื้อเล่นเลย
ใช้แบบ
โอ้โหซื้อเล่นยิ่งแฟนออกมาบูมเลยซื้อแฟนให้เอ้ยซื้อทองให้แฟนใส่พาไปเที่ยวทะลงทะเลแบบ
เอาคือเต็มที่แบบใช้เงินแบบเต็มที่
โอ้อยู่คอนโดอยู่หรูแบบดูได้ถ้า Facebook เก่านะถ้าคนหนูจะมีคนติดตามเยอะแบบจะมีแบบ
อ่า อ่า
เอฟ ซี เยอะแบบเออเรียกหนูเจ๊เจ๊เจ๊กันแต่ก่อนนะนะ
อ่า อ่า งั้นแสดงว่าขนาดที่ขายแบบนี้คือไม่สนแล้วจะถูกจับ
ก็ ไม่มีใครรู้ว่าหนูขายส่วนใหญ่แต่คิดว่าแฟนขาย
อ่า
เพราะเราจะเงียบมาก หนูจะจ้างคนวางจ้างคนโทรจ้างคนเปิดบัญชีจ้างคนเก็บเงิน
โอ้โหนี่แม่ค้าจริง
จ้างจ้างจ้างทุกอย่างชื่อเสียงเราเริ่มแบบเอ๊ะเด็กคนนี้เริ่มโดนเราออกจากจังหวัดก่อน
อ่า
อ่ะเอาเงินก้อนนั้นที่เราเก็บจ่ายให้เด็ก
อ่า
หนูก็เลยโชคดีอย่างหนึ่งที่มีคนทำงานให้ซื่อสัตย์
อ่า
เออเราก็ไม่เคยโดนอีก
แหมมันมีคนซื่อสัตย์ด้วยนะเส้นทางแบบนี้
อ่ะมีคนซื่อสัตย์หนูว่าหนูคิดว่าทำบุญมาดีนะซื่อสัตย์
เอาเอาเว้ย เออ
แค่มาเกมรอบสุดท้ายแค่นั้นแหละ
อ่ะเสร็จแล้วก็คือค้าอยู่อย่างเงี้ยอ่ะจังหวัดอะไรตอนนั้นอยู่จังหวัดอะไร
อุ้ยตอนนั้นอยู่กำแพงคอนหวันกรุงเทพพัทยา
อ่ะคือวนเลยวนไปหมดเลย
บนโอ้อยู่ได้หมดเปิดอยากเปิดร้านอะไรเปิดได้เปิดร้านโทรศัพท์เปิดร้านเสริมสวยเปิดร้านซักรีดทำได้หมด
ทำทุกอย่างอ่าเพราะว่ามีเงิน
เสกได้ เอ่อคุยว่าค่าเช่าเท่าไหร่นู่นนั่นจ่ายเปิด
คือตอนนั้นไม่เคยรู้สึกเลยว่าเราจะพลาด
ไม่เคยรู้สึกแต่แต่แต่ก็คิดว่าเหมือนกับว่า ล้มไปหน่อยหนึ่งแล้วพี่คือว่าไปโดนเด็กที่มันเอางานไปแล้วไม่มีตังค์จ่ายเราเราไปบอกตำรวจว่าเป็นยาเราอันนั้นเริ่มล้มเอาเงินทั้งหมดไปประกันตัวไปสู้คดี
อ่า จี้จี้มันจี้เรา
อ่าไปสู้คดีหนูโดนด้วยนะโดนจับเข้าไปในคุกสี่คืนแต่จะสู้บอกแม่ไม่ได้ทำไม่ใช่ของหนู
อืม อืม
เอาตรงๆนะพี่ยากูสีแดงแต่มึงโดนจับสีส้มอ่ะ
อ่าเราดิ้น
มึงก็รู้อยู่แล้วของมึงไม่ใช่ของกู
เออเออแต่คือจะดิ้นนะ
ตังก็ติดกูเจ็ดหมื่นยังมาจับยังมาทำกูอีกอะไรเงี้ยเออก็เลยดิ้นเอาทองทั้งหมดที่มีขาย
เออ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  เออเออ อืม
เงินที่มีทั้งหมดก็ สู้คดีหมด
หมดเลยตอนนี้หมดเลย
หมด แล้วก็เงินก้อนสุดท้ายอีกกี่หมื่นไม่แน่ใจไปลงทุนยาอีกลูกนึง
อืม
กะว่าลูกนี้แหละกูจะสู้คดีชนะ
อ่าแล้วเป็นไง
นั่นแหละโดน
เอาละคือหมายถึงว่าพอโดนจับมาครั้งในสี่คืนเนี่ยเงินที่เราสะสมมาทั้งหมดที่เราว่ามีเนี่ย
อืม
ก็ต้องไปช่วยเหลือตัวเองออกมาประกันจนไม่เหลือเลย
อ่าใช่ ดูแบบดูเป็นคนเห็นแก่ตัวมากเลยตอนนั้นนะไม่มีเงินให้พ่อให้แม่สักบาทเดียวไม่ทิ้งอะไรไว้ให้เลย
อื
อืมไม่เข้าไปในคุกก็คิดได้เลยแบบทำไมฉันไม่ดีกับพ่อกับแม่มากกว่านี้วะอะไรเงี้ยเคยแอบซื้อทองให้พ่อนะแต่สุดท้ายแล้วอะพ่อคืนให้พ่อบอกว่า
ม
เอาของเขามาไม่ใช่เงินเราลูกเอาเอาคืนเขาไป
โอ้โห
พ่อเป็นอิสลามเนาะจะเชื่อเรื่องพวกนี้เวรกรรม
ใกล้กันใกล้กันผมเป็นคริสเตียนเออเออเราเชื่อในเรื่องพระเจ้าไง
อืม โอ้พ่อไม่ได้ พ่อบอกห้ามกราบเท้าเลยนะหนูกราบเท้าก่อนเข้าคุกอะไม่กราบศาสนาเราไม่กราบ
อืม
ทำอะไรไปรับใช้กรรมลูกไม่ร้องด้วยพ่อ
เออสุดยอดเสร็จแล้วก็ไปเอายาลูกนี้มาก้อนลูกสุดท้าย
อืม หกลูก
หกลูกเลย
หนูมีเงินสดลูกเดียว
อ่า
อ่าอีกของเขาของเพื่อนเขาห้า
อ่า
ก็ไปเอามาด้วยกันตำรวจอะเราจับสามวันแล้วไม่รู้ตัว
ปุ๊บ อืม
อีโซแน่นอนมาคืนนี้ หนูพิมพ์ด้วยนะความที่แบบแอบผัวไงกลัวผัวรู้ว่าแบบลูกค้าฉันอยู่ตรงไหน
เออเออ
วันนี้เยอะไม่ใช่ถุงเดียวหนูบอกงี้
อืม
กูขอฝากไว้ก่อนเก็บไว้พี่ก่อนนะอีกสี่พันนะรอแป๊บนึงค่อยโอนให้พี่ความที่แบบแอบผัวไง
อ่า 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 อ่าอ่า
ตีกลับมากำแพง แฟนเขาก็ไปแจกจ่ายของเพื่อนเขาที่ฝากฝากกันไปหนูก็หิ้วกลับมานครสวรรค์
อ่าอ่า
หนูชำแหละเป็นแปดกับสองแปดถุงกับสองถุง
อ่า อ่า
เอาสองถุงอะโยนทิ้งไปแถวบ้านอีแปดถุงตีกลับมาฝากไอ้คนที่เราไว้ใจ
อ่า อ่า อ่าปุ๊บตำรวจลงเลย
อืม ไอ้คนที่เราไว้ใจก็ไม่รู้ว่าไอ้เด็กคนที่เก็บงานอะเก็บในค่ายทหารด้วยนะว่าโดนจับเปิดสปอตไลท์ยิงรถกระจุยกระจายหมดเลยวันนั้น
อืม ก็อุ้มเลย
เรียบร้อย
เข้าเรือนจำครั้งแรกที่ไหน
จบแล้วไม่ดีแล้วตอนนั้นไม่ไม่ต้องปรับป่าไม่ต้องนู่นนี่นั่นเอาฉันติดเลยฉันไม่ไหวแล้ว
อ่าคือเข้าคู่กับแฟนเลย
ใช่เข้าคู่กัน
คือแฟนแยก ถูกไหมเข้าเรือนจำเดียวกันเลย
จ้ะ เข้าเรือนจำเดียวกัน
อ่ะคือเรือนจำ
นครสวรรค์
อ่าเข้านครสวรรค์ก้าวแรกที่เข้าไปเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์เข้าไปแล้วสี่คืนถูกไหม
ใช่
แล้วมีเพื่อนไหม
คนรู้จักหนูเยอะนครสวรรค์นี่เข้าไปหนูอยู่สบาย
ก็คือเหมือนเราคนที่ไม่เคยค้า
โอ้พี่หนูเที่ยวทุกคืน
เออมันก็รู้จักเรา
อีกคนที่โดนก่อนๆเราอะรู้จักเราหมด
เออ เออมันก็เข้าไปรอเราเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยพี่โตพี่โตบอกเดี๋ยววันนี้เมียไอ้นี่เข้ามานะหนูไม่พูดชื่อนะแฟนเก่าเพราะว่าแฟนมันก็ดังอะเนาะในคอนหวันอะเดี๋ยวเมียไอ้เนี่ยเข้ามาแบบมีแต่คนมาดูแลเรา
อืม อืม
หาผ้าถุงให้หานู่นหานี่แบบอยากกินอะไรได้กินอะไรเงี้ย
อ่าแต่นี่คือเข้าไปในเรือนจำนครสวรรค์เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกลำบากจากกลุ่มนักโทษ
ดีหน่อย ใช่เพราะเราไปมีประสบการณ์สี่คืนมาแล้ว
อ่าตอนนี้และเรือนจำเนี่ยกฎระเบียบของมันเนี่ยเจ้าหน้าที่แก้ผ้าคนไหมเออ
อืม แก้แต่แต่ไม่เหมือนหญิงกลางพี่หญิงกลางเขามีเครื่องเข้าไปใช่ไหม
แก้ อ่า
อ่าแต่ที่เนี่ยก็จะเป็นดึงออกให้เราอ้าขาแล้วก็หมุนให้เรายกมือหมุนหมุนหมุน
อ่าเพราะว่าเขาป้องกันการเซฟยาอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็ให้ให้ดึงไว้ให้เราลุกนั่งให้เขาดู
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องจำเรือนจำนครสวรรค์ก่อน แต่ทั้งหมดเนี่ยติดสี่ปีกว่าแต่คดีศาลตัดสินมาเท่าไหร่
สี่ปีสามสิบห้าปีเก้า
ตัดมาสิบห้าปีเก้าคือท่านผู้ชมเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะมันคือสิบห้าปีเก้านี่ไม่มันไม่ใช่คดียามันมีคดีอะไรบ้าง
คดียาสองคดีแล้วก็คดีรถคดีหนึ่ง
หมายหมายถึงว่าเวลาศาลตัดสินมาเนี่ยเวลาเขาให้อภัยเรามันนับข้อมอย่างนี้เหรอถึงได้ออกมาเร็วจัง
อ่าได้ได้นับได้สามอันเลยมีอภัยทั้งหมดห้าลูกในสี่ปีสามมีอภัยห้าลูกแล้วหนูเป็นโทษครั้งแรกหนูได้เต็มเต็มอ่าลูกแรกหนูได้ชั้นกลางหนูก็คือได้หนูไม่ใช่โทษซ้ำซากเนาะยังไงก็คือได้อยู่แล้วชั้นกลางหนูก็ได้
อ๋อ เออ อ่าเต็ม อ่า อ่า อ่า
แล้วมาลูกสองสาม สี่ห้าเนี่ยรู้สึกกับชั้นเยี่ยมหมดเลยก็ได้เต็มเต็มหนึ่งในห้าหนึ่งในหก
อ่า พอเดี๋ยวคนไม่เข้าใจคนจะด่าเราว่าเฮ้ยมึงโทษสิบห้าปีอะถึงติดสี่ห้าปีเอง
อุ้ยเยอะแล้วพอแล้วพี่
คนไม่เข้าใจว่ามันมีระบบของมันคือเราอยู่ในกฎในเกณฑ์ทำตัวดีเราได้อภัยโทษได้ทีห้าครั้งรักษาชั้นมันก็ลดลงไปเรื่อยๆอ่า
<laughs> อืม ใช่ รักษาชั้นให้ดี ใช่หนูไม่เห็นหัวหมายตัวเองไงหนูก็งงว่าทำไมหนูได้ลดเยอะได้อภัยโทษทั้งหมดสิบห้าครั้งอ๋อ
อ่า
เขามาจำแนกว่าแบบหนูก็เลยรู้ตัวเองว่าอ๋อกูได้อภัยห้าลูกนะปีนี้ปีนี้ปีนี้เลยรู้มารู้วันที่จะกลับ
อ่า อ่ะแล้วตอนนี้อยู่เรือนจำนครสวรรค์นั้นอยู่ประมาณกี่ปีพอจำจำได้ไหม
ไม่นานพี่
ประมาณ
ไม่ถึงสามเดือนเดือนสองเดือนประมาณนี้เพราะ
อ่ะเดือนสองเดือนขอแค่เดือนสองเดือนนี่กันอาหารการกินเรือนจำนครสวรรค์ของหลวงเป็นไง
ก็ยังกินได้อยู่นะพี่
ผมเคยเข้าไปมานะ
แกงส้มอะไรเงี้ยกินได้นะแต่หนูหนูเป็นอิสลามไงหนูจะได้กินดีหน่อยก็เป็นพวกปลาสวายทอดเออไข่ดาว
กินได้อยู่ อ่าอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง คือหมายความว่าถ้าเป็นนักโทษมุสลิม
อืม
ทางเรือนจำเนี่ยเขาจะจัดอาหารพิเศษสำหรับแยกแยกไว้สำหรับนักโทษมุสลิมอ่า
ใช่มีชื่อเราเลยเออ หกหน่วยไปก็เขาจะนับเลยหกหน่วยใช่ไหมมีใครมั่งอ่ะหนูก็ไปรับรับรับทุนจะรับจะจะดีหน่อยคือเราไม่กินหมูเนาะก็จะเหม็นเนี่ย
อ่า อ่ากินอยู่ได้ปุ๊บอ่าตอนนี้เรื่องอาบน้ำล่ะลำบากไหม
ก็ถึงบอกว่ามีคนดูแลเป็นเพื่อนของแฟนเก่าแหละ
อ่าแล้วไม่ถึงที่ถามอ่ะคืออาบน้ำนครสวรรค์เป็นบล็อกหรือเป็นฝักบัว
เป็นตักแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่นะหนูไม่แน่ใจเพราะหนูย้ายมาแล้ว
อ่า
เป็นตักอาบเป่านกหวีดปีดปีดแล้วพี่วิทย์เลยวิทย์เลยอีกคนนึงตักใส่กระมังอีกคนนึงอาบเผื่อเพื่อน
ตักตักเหมือนผู้ชายเนี่ย เออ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 
ปีดหยุดแล้วใครตักอีกโดน
โดนโดนอะไรอ่ะ
โดนทำโทษจดชื่อแล้วแต่เขาไปโดนทำโทษ
หมายความว่านักโทษที่เป็นผชลอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พอจะเรายืนหัวอ่างปีดนี่มึงต้องหยุดมึงจะมีเสด็จทีเดียวก็ได้แต่ถ้ามึงไปแบบยังอยู่อะโดน
เออเออ อ้าวแล้วถ้าทำโทษโดนอะไรบ้าง พอจำได้ไหม
ไม่ค่อยมีใครดื้ออะพี่
แต่เขารู้กฎกันมัน
เขาไม่ดื้อ
คู่เล็กๆเอาอยู่คือนักโทษเยอะไหม
เพราะที่คอนหวานเอาอยู่อยู่ โอ้โหแน่นนอนอย่างนี้ นอนอย่างนี้จริงๆไม่ได้เหมือนไม่ได้ในหนังนะ
นอนของจริงนะ
พี่รู้ไหมว่าไม่มีการจ้างเวรยามพอลุกไปอยู่เวรยามกลับมาพี่ไม่มีที่นอน
ของจริงเลย
หนูไม่ได้ว่างี้นะเขาพี่เชื่อไหมอายุรุ่นแม่เขาก็เดินข้าม
ไม่สน
เขาไม่เขาไม่ถือ
อ่า
เขาไม่มีใครถือเนี่ยหนูเดินข้ามประจำบางทีเหยียบตีนก็มีพี่ของป้า
จะไปถือได้ไงมันนอนอย่างนี้แล้ว
ใช่แล้วพอเราลุกปุ๊บเขานอนเต็มเลยกลับมาไม่มีแล้วอยู่เวรยามสองชั่วโมง
เออ
โอ้ยทรมานแล้วต้องเอาตีนไม่ได้ว่าพี่เอาตีนตีนแค่เขี่ยแยกๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูกูนอนด้วย
อืม อืม
แบบนี้เลย
ใช่ไม่งั้นไม่มีที่นอน
โอ้โหนครสวรรค์
สุดยอด the best เลย
และคนแก่ที่อยู่เนี่ยเขาได้สิทธิสบายกว่าคนอื่นไหม
ไม่อยู่บนยงเวรยามเท่ากันหมด
นครสวรรค์
ถ้าน่าน่าจะไม่ถึงหกสิบต้องอยู่หมด
โอ้โหนครสวรรค์นี่แบบไม่ไม่ได้สิทธิพิเศษ
จริง จริง
ต้องอยู่เวรยามเหมือนกันหมด
ต้องอยู่เวรยามเหมือนกันหมดสองชั่วโมง
แล้วถ้าเลยหกสิบแล้วถ้าเลยหกสิบแล้วอ่ะ
น่าจะข้าม
ข้าม
แล้วนครสวรรค์นี่ตกเย็นมาพี่ต้องต้องมาท่องกฎนะอะไรนะกฎอะไรสิบข้อนะ ท่องสองอย่างน่ะคือท่องให้ดีเลยเด็กใหม่อะท่องไม่ได้ซ่อมพรุ่งนี้ท่องท่องใหม่
อ่า
ท่องก่อนนอนเอาแล้วจะถึงแล้วกูนั่งไล่ท่องแล้วหนึ่งถึงสิบอะไรต้องไล่ถูก
เลอ เออเออเออ
แม่ห้องคอยดูคอยดู
เออ
โอ้
แล้วนครสวรรค์เนี่ยถามหน่อยมันมีนักโทษตีกันนะผู้หญิงอ่ะ
ก็หนูก็เคยเคยทีนี้เข้าไปใหม่ๆแบบเรายังไม่รู้ไง
เอา ล่ะไปทำคดีอะไรไปตีอะไรยังไง
เมียน้อยผัวเก่าเข้าไป
เอามาถือว่าอันนี้คือข้างนอกเมียผมเอาเข้ามา
ข้างนอกยังไม่ได้ตบยังไม่ตบข้างนอกอีคดีอื่นตบมาแล้วเลยอีคนเนี้ยไม่ได้ตบ
พอเข้ามาปุ๊บ
อ่าเข้ามาเขาก็ฮือฮาอีนี่เข้ามานะนู่นนี่นั่นเอาผัวไอ้คนนั้นเอาผัวคนนี้ก็เราก็ใจเย็นใจเย็นเราแบบมันก็พยายามจะคุยกับหนู
อ่าอ่า
หนูไม่ไหวแล้วหนูก็เลยเดินเข้าบอกว่าพี่พี่จำไว้นะพี่กับหนูเราไม่ถูกกัน
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาคุยกับหนู
อืม
หนูไม่อยากคุยด้วยตั้งแต่นั้นแหละนางก็นินทาหนูตลอดหนูก็เดินไปเตือนครั้งนึง
อืม เออ
ถ้าหนูได้ยินพี่นินทาหนูอีกเจอกันนะ
อืม
นินทาอีก
อืม
อีเนี่ยทำนมทำหน้าเขาประกาศใครทำศัลยกรรมอีเนี่ยทำนมทำจมูกนู่นนี่นั่นพูดชื่อหนู
เออ อ่า
อ่าหนูบอกว่าหนูเตรียมกับเพื่อนแล้วแต่พี่ในกลุ่มอ่ะรู้แล้วว่าหนูตบแน่
อ่า
แต่เขาไม่รู้ว่าหนูจะตบเมื่อไหร่
เออ
เขาบอกในเวรดุเขาคิดว่าไม่ตบแต่หนูคุยกับเพื่อนแล้วว่าเวรเนี้ยดุแต่เขารักกูแน่นอนถ้าเขารู้ว่ากูตบอีนี่เรื่องอะไรเพราะเจ้าที่วันนั้นไม่ชอบเรื่องเมียน้อย โอ้หนูล่อวันนั้นเลย
ใช่ไหม
เราเดินออกมาจะตบพี่เดินสกัดเราก็แกล้งเลี้ยวไปทางนี้เลี้ยวปุ๊บทีนี้เพื่อนดูต้นทางให้ไปเลยหนู
อ่า อ่า
มึงพูดกูว่าไงนะวันนั้นอะแค่นั้นเนี่ย
อ่าเราก็ตบเขา
มันหันมามันรู้แล้วแหละว่าหนูตบแน่นอน
อ่า
เออเพราะหนูก็ดึงมันขึ้นมาเลย
อืมก็ตบกันทะเลาะกันแบบธรรมดาทั่วไป
ก็โถตบกันวันนั้นมันสะใจชอบ แต่เราไม่รู้ไงว่ามันผิด
เออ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 แต่ว่าคือเขาคืออันนี้คือมันเป็นบทเรียนชีวิตคือหมายว่าคือโจทย์ไง
อืม เออ
คุณทำอะไรข้างนอกเนี่ยคุณเข้ามาเจอโจทย์เนี่ย
อุ้ยแล้วพี่เชื่อไหมช่วงที่แบบหนูบอกกับมันว่ามึงไม่ต้องคุยกับกูนะอะไรเงี้ย ยืนดัดนิ้วงแงกแบบโอ้ยกูนี่แบบอืมลั่นกระดูกลั่นอะไรเงี้ย
อ่าเออ คือเขาเขาเรียกว่ายั่วยั่วยั่วอารมณ์เรามันยั่วอารมณ์เรา
เอออืมแบบเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ย
<laughs> เพราะคู่ผู้ชายก็มีเหมือนเข้ามาเจอโจทย์ก็โดนเก็บมีเหมือนกันอ๋อคู่ผู้หญิงเนี่ยมีเหมือนกันมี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 เหมือนกัน
มีไหม มีโอ้ยเล็งนานแล้วพี่
เออมีเหมือนกัน
เล็งนานแล้วไม่รู้จักกูเมื่อไหร่มึงรู้จักกูแต่มึงเอากับผัวกูนะไม่ธรรมดาหรอก
เออนี่นะครับ
แล้วเราบอกเราอย่ามาพูดถึงกันอย่ามานินทาฉันฉันไม่เคยพูดถึงเธอไม่ต้องมาพูดถึงฉันหรอก
ไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะแบบการแบบแบบเป็นชู้เป็นอะไรข้างนอกเนี่ยใช่ไหมมันเป็นเรื่อง
อืม อืมเข้ามาเจอข้างในแล้วพี่แล้วแค่นั้นอะไม่ต้องหา
อ่า หนีไม่ออก
มึงอยู่ในนี้แหละเออแต่วันวันนึงจะพลาดแค่ว่ากูจะหาเรื่องมึงวันไหนแค่นั้นเอง
คือมันหนีกันไม่ออกแล้วอ่าแล้วพอตีเสร็จแล้วโดนอะไรไหม
อืม หนีไม่ได้อยู่แล้ว โดน
อ่ะ
ไปสงบจิตใจนั่งหน้ากำแพง
โจเอานั่งหน้ากำแพง นั่งกี่
สมมติมีสามคู่ใช่ไหมอ่ะคู่ที่หนึ่งนั่งตรงนี้คู่ที่สองตรงนี้แล้วมึงหกคนเนี้ยห้ามคุยกัน
อืม อ่านานไหม
ห้ามให้เพื่อนเอาขนมมาให้มึงต้องกินข้าวหลวง
อ่า
จะกินอะไรขออนุญาต
มีกำหนดไหมกี่วันกี่คืนกี่ชั่วโมง
ก็จนกว่าจะดีขึ้น
โอ้โห
แต่หนูโชคดีที่หนูโดนย้ายไปกำแพงก่อน
เอาละ
อืมหนูเลยรอดอีนั่นเลยแบบทำทำโทษไปเลยยาวๆจ้ะ
คือพอตบเสร็จ เอาละนี่ก็เรื่องเรื่องของเรือนจำนครสวรรค์นะจบแค่นี้
จบ
แล้วก็ถูกย้ายไปเรือนจำ
กำแพง
กำแพง ข้อหาอะไรย้ายไป
ไปฟังผลคดีที่สู้ไว้
อ่ะ
คือเราเข้าเรายังไม่ทันตัดสินไงเราโดนใหม่
อืม
เออโดนใหม่พันหก
หมายถึงว่า ไม่เข้าใจโดนหมายพันหก
ก็เนี่ยที่หนูค้อนหวันนะคือพันหกที่โดนจับในค่ายทหารอะแต่ก่อนหน้านี้หนูเคยโดนแล้วที่หนูไปติดสี่วันพี่จำได้ไหม
อ่ะ อ๋อ
นั่นแหละยังไม่ตัด
มาเลย
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะต้นปีก็โดนคดี บี เอ็ม ดับเบิลยู อีกอันนึงมันเลยแบบ
คล้ายๆว่าสามคดีมันรวมกัน
อ่ารวมพึบเลย
โทษมันสูงเกิน
ใช่
ก็ไปเรือนจำกำแพง
ไม่ได้ว่าถูกพื้นเหมือนว่าคุณเกิดคดีที่ไหนคุณพิจารณาที่นั่นทีเนี้ยศาลกับตำรวจอะเหมือนติดต่อกันก็คือเร่งตัด
อ่า อื ม
เร่งตัดสินคดีนครสวรรค์สองคดีเร่งตัดให้หมด
อืมอืม
รวมโทษแล้วเป็นสิบปีสิบปีเสร็จปุ๊บอ้าวกำแพงขอตัวกลับเหมือนเขาโคกันเนาะแบบเอ้ยที่นี่ตัดหมดย้ายที่ตัดหมดแล้วเดี๋ยวที่นู่นจะตัดแล้วนะก็
อืม
ย้าย
อ่ะเคยพอย้ายก้าวแรกไปที่เรือนจำกำแพงไปไงใหญ่กว่าเดิมไหม
โอ้โหเอี่ยม
เอี่ยมหมายความว่า
คือนอนตั้งแต่หน้าแดนยันข้างในหนูบอกเลย the best สะอาดมากเขาได้ที่หนึ่งเออเราเพิ่งรู้ว่าอีชื่อเสียงเขาเนี่ยเรื่องจริง
สะอาดมาก เรือนจำใหญ่ คือสะอาดมาก
สะอาดมากน้ำเนิ้มสะอาดทุกอย่างเรียบร้อย
นักโทษเยอะไหมนักโทษหญิง
ไม่เยอะไม่แน่นไม่แน่นไม่แน่นนครสวรรค์
เฉลี่ยประมาณสักกี่ร้อย
ตอนหนูไปแค่สามสี่ร้อย
สามสี่ร้อยสามสี่ร้อยแต่ว่าพื้นที่ใหญ่กว่า
ใหญ่ก็ห้องนอนก็เยอะกว่าความเป็นอยู่คือเป็นตารางเมตรเลยพี่มันนอนสบายกว่า
อ่า
มียางพาราแล้วตอนหนูไปมียางพารานอนแล้ว
อ่ามียาพาราละอ่าเหมือนกับเปลี่ยนระบบใหม่แล้วเป็นเป็นที่ดีขึ้น
อ่า อ่าอุ้ยนอนสบายตอนไปใหม่
นอนสบายอาหารการกิน
ก็ยังอิสลามอยู่ตอนนั้น
อ่าก็ยังกินสบายอยู่
เออ ใช่ก็จะมีชื่อ
อ่ะและระบบความเป็นอยู่ของเรือนจำเอ่อกำแพงเพชรเนี่ยเข้มงวดไหม
ถ้าคุณไม่ดื้อก็อยู่ได้
อืมแล้วถ้าดื้อล่ะ
ดื้อไม่ได้พี่เจ้าที่ดุ
ดุแค่ไหน
ดุมากนิด
อธิบายหน่อยสิ
นิดเดียวฝึกแถว
มีตบไหมมีเตะไหมเจ้าที่
มันมีแต่ตอนหนูอยู่ใหม่ๆอันนั้นต้องดื้อจริงๆอันนั้นต้องแบบด่าแล้วไม่ฟังบอกแล้วห้ามทำก็จะทำอะไรเงี้ย
เหรอ อ่ะก็หลังก็คือผู้ชายเนี่ยขอโทษนะเจ้าที่ประช้อนฟันร่วงเลยนะผู้ชายอ่ะ
เออ เนาะบางทีแบบ
อ่า
เขาต้องดูแลหลายคนเนาะไม่งั้นคนก็จะไม่กลัวไง
ใช่เขาเรียกว่าเชือดไก่ให้ลิงดู
เหมือนกับกำแพงเพชรเขาจะเป็นเหมือนเสมอภาค
อ่า
เหมือนแบบ ถามว่าเสมอหมดไหมไม่หรอกแต่เรามีความรู้สึกว่าเขากลัวเจ้าหน้าที่มากกว่านครสวรรค์นครสวรรค์ผู้ต้องขังจะรักกันอ่ะหนูพูดตรงนี้เลยเนาะแต่หนูไม่รู้ว่าปัจจุบันนะนครสวรรค์ผู้ต้องขังรักกันเราจะอยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขแต่ที่นู่นผู้ต้องขังไม่ได้เอาผู้ต้องขังเขาจะทำให้ผู้ต้องขังไม่ถูกกันคือว่าทุกคนจะต้องอยู่ในระเบียบมึงอยู่กองงานนี้มึงอยู่ตรงนี้ห้ามเข้ากันนะอะไรเงี้ยเออแต่นครสวรรค์เขาจะเขาจะมีนิดหน่อยแบบความเป็นเพื่อนอ่ะ
อืม อ่า อ่า อืม อืม อ่า เออ อ่า อืม อ่า
มันจะต่างกัน
และถ้าเกิดทำผิดเนี่ยเคยเห็นสถานการณ์ที่รุนแรงที่สุดที่เจ้าที่จัดการนักโทษไหมที่มันเกเรซ้ำซากเนี่ยผิดวินัยไม่ยอมหยุดเนี่ยที่ว่าหนักอ่ะ
ตบเตะ
ตบเลย ตบปึ๊กเตะปั๊บเลย
ใช่ไม่รู้เรื่อง
เจ้าที่ผู้หญิงเนี่ยนะหรือทอม
ใช่ เจ้าที่ผู้หญิง
ผู้หญิงจัดการเลยอ่าเป็นระบบให้รับรู้เลยว่าถ้าเกิดคุณเกเรพูดไม่ฟังดื้อด้าน
ใช่ จิกหัวตบอะไรเงี้ยเออ
จิกหัวขึ้นมาเพี้ยแต่ว่านี่มันสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า โอ้โหวันนั้นมันมันน่าโดนเพื่อนประชาทัณฑ์
เออคือเขาเรียกว่าเดี๋ยวคนเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคือทำไมไปตบไปรุนแรงเพราะอะไรฮะไอเนี่ยมันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
ใช่ ผิดวินัยใบเก่าไปหมดใบใหม่แก้วเงี้ยอืม
อ่าก็เหมือนกับเวลาเจ้าที่สั่งซ้ายกูไปขวามึงสั่งขวากูไปซ้าย
อืมดื้อดื้อ
อ่าเขาก็ต้องโชว์สักนิดหนึ่งอ่ะและคุกหญิงอย่างกำแพงเนี่ยมันมีขังซอยอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่คนคนจะได้กลัว ไม่มีเต็มที่ฝึกแถวตักขี้
อ่า
ตักขี้แต่หนูรอด
ขอฝึกแถวก่อน
อืม
ฝึกแถวขนาดไหนผู้หญิง
โอ้โหเอาถ้าคนปกตินะไม่ได้หนักแต่อย่างหนูเคยผิดอะนะ
อืม
พี่ฝึกไปเถอะแต่แปดโมงครึ่งยันเที่ยง พอบ่ายโมงฝึกยันบ่ายสองครึ่ง
ฝึกแบบไหนอ่ะผู้หญิงอ่ะอ่ะ
หนึ่งสองนี่ไงพี่กลางแดดไม่
กลางแดดคืออะไร
อันนี้คือพวกที่ผิดนะต้องผิด
อ่าอ่าก็แกสมมติความผิดเนี่ยอ่ะเอาหนึ่งสองคืออะไร
อ่ะ ก็หนึ่งสองสั่งหนูเป็นหัวหน้าหนูก็ต้องสั่งซ้ายหันขวาหันกึ่งซ้ายหันอยู่อย่างนี้โอ้โหในพี่เชื่อไหมหนูมีสิทธิพิเศษในการปล่อยผมใช่ไหมหนูก็แหวกผมกลางเนาะแล้วก็ถักเปียพี่เชื่อไหมในหนังหัวหนูลั่นเปี้ยเปี้ยเปี้ยยางขาดตลอดยางขาดทุกวันกลางแดด
อ่า เหมือนทหารเนี่ย ทำระเบียบพัก อ๋อ
ตัวหนูนี่หมดเลยเนี่ยหน้าคอหมดเลยแม่มาเยี่ยมนี่แบบวิทำไมทำอะไรมาดำอะไรเงี้ย
คือหมดสวย
หมดเลย
หมดสวยเลยนี่คือ
หมดเลยเป็นเป็นกองที่แบบตอนที่ใส่ชุดมาตรการครั้งแรกสวยมากปกติคนเข้าใหม่แต่สภาพดูไม่ได้ไงพี่แต่หนูเป็นกองเดียวที่ได้ฝึกกลางแดดแล้วก็ได้ชุดใหม่ก็
อ่า อ่า
มึงเอาไป reset เนี้ยดื้ออะไรเงี้ยอืม
อ่าชุดจะสวยไงแต่สภาพไม่ได้แล้ว
ชุดใหม่ อีตอนอาทิตย์แรกยังดีอยู่ไงพี่ <laughs> อีหลังจากนั้น
ว่าเจอ เจอแดดเจออะไร
โอ้โหไม่ไม่หมดหน้าหนึ่ง
แล้วเขาใช้ฝึกนานไหมถ้าความผิดแบบนี้
หนูเก้าเดือน ถ้าหนูไม่ชนะทูบีนะพี่หนูไม่ได้ปลด
คือหมายความว่าฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเก้าเดือน
ใช่ ฝึกไปเรื่อยไม่ได้มีกำหนด
โอ้โหหนักกว่าผู้ชายนะผู้ชายเต็มที่สองอาทิตย์สี่อาทิตย์
แต่ผู้ชายเขาเกิดกิ้งถอดเสื้อได้แล้วได้อืมอืม
อ่ะมันก็เป็นมันก็สมควรความเป็นผู้ชายไงแต่ผู้หญิงเข้าใจไหมผู้หญิงมันต้องการความสวยความงาม
โอ้โห แล้วความโกงอะเนาะไปเบิกเสื้อใหม่ขอแบบ
เออ
ขอตัวตัวใหญ่ให้ปิดแขนหน่อยเอากาง
เออเพื่อจะกันความดำ
เออมันร้อนใส่ถุงท้องถุงเท้าดึงสุดฤทธิ์
อ่ะตอนนี้คือเรื่องฝึกแถวขออนุญาตตักขี้
หนูรอดไงหนูปลดก่อนแล้วอยู่ดีส้วมเต็มอีกคนที่ผิดวินัยชุดต่อไปอะมึงไปตักขี้เดินผ่านนี่แบบไม่ดูพี่กินข้าวไม่ได้หรอก
อ่า เห็นไหมเขาตักแบบไหน คือไม่มองเลย
แค่เดินผ่านแล้วเห็นสภาพเขาก็แบบ
อ๋อ
อืมเหม็น
คือรอดไปได้
รอดชี้เชื่อไหมเขาบอกกูล้างมือแล้วเนี่ยมึงลองดมไหมเขาไม่ดม
อันนี้คือ <laughs> นี่คือการตักอุจจาระก็เป็นบทลงโทษอ่ะบทลงโทษอ่ะเสร็จแล้วเรือนจำกำแพงเนี่ยมันมีกองงานให้ทำไหม
อืมขี้จริงๆอ่ะ มี
อ่ะกองงานที่ทำคืออะไร
หนูอยู่การศึกษาหนูจะเป็นครูเป็นกิจกรรมเป็นเป็นเฮดของพวกแบบมีกิจกรรมพิธีกรนำแดนเซอร์เต้นสอนเต้นเต้นอาราบิก
อ่า ก็เป็น to, to be number one มีความสามารถแล้วคนอื่นนะคนอื่นมันมีกองงานอื่นไหมอ่ะ
ใช่ ก็มีร้านค้ามีตัดเย็บมีฝ่ายฝึกฝ่ายฝึกก็จะเป็นอาหารข้าวหวานนู่นนี่นั่น
อืม
งานปักงานกระเป๋าชุดนอนเสื้อผ้าตัดเย็บอะไรเงี้ยมีหมด
อืม เอาละ ขอจบ อี พี นี้ก่อนได้ไหมท่านผู้ชมไปถึงจุดไหนนะเมื่อกี้
กองงานกองงานอืม
พวกฝึกกระเป๋าเดี๋ยวจะมาลง detail ให้รายละเอียดอีก อี พี สอง
ได้ละ
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งว่าผมเลยไปรอต่อ อี พี สองครับ อี พี นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน